ห้าเจ็ด
ใช่
ตุ๊ดมาเป็นครั้งแรกที่ถูก
ถูกสามตัว
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช่ค่ะ
ย้ำอีกที
ครั้งแรกค่ะ
ทันทีทันใดนะคะหลังจาก
เหมือนเหมือนเหมือน
รัฐบาลไทยออกนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ
เหมือนคุณพี่จะซื้อของเตรียมเอาไว้เลย
หิวมาเต็มไม้เต็มมือเลย
ได้ยินพอดี
บอกแล้วห้าเจ็ดใช่ไหมก็
ครับ
ซื้อซื้อ
แวะซื้อเลย
ห้าเจ็ดแล้วก็ปีหน้ามันจะห้าแปดก็เลยซื้อแปดห้าด้วยทะเบียนรถ
บนล่างทั้งบนล่างเลย
ติดป้ายอาจารย์นอตตี้นี่แหละติดอาจารย์นอตตี้แล้วเดือนที่แล้วเจออาจารย์อาจารย์ให้
โอ้
ติดสติ๊กเกอร์ติดรอยลัตตี้ผมไปเจออยู่ร้านลาบร้านก้อยผมก็
นะ
เอาค่าน้ำมันให้สองร้อย
แล้วก็เลยอันถูกอันนั้นด้วยอันเจ็ดห้าเจ็ด
อ่ะคุณพี่
เจ็ดห้าเจ็ด
ใช่
ตุ๊ดตรง
ห้าสิบบาท
โอ้
สี่หมื่น
ฮะ
สามตัวเนาะ
สี่หมื่นเอง
เองเอง
โอ้โห
โอ้โห
เจ็ด
คนนี้ที่อาจารย์เจอที่ว่าเป็น
ห้าเจ็ด
ใช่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 ครับเอาเงินให้สองร้อย
ดีใจด้วย
สองร้อยคุณก็เอามาทำบุญแล้ว
โอ้
อืม
รอบนั้นก็มาทำบุญ
เอาเอาเอา
นี่
อาจารย์ให้เพื่อนเอามาทำบุญในนี้แล้ว
ผลไม้มาแก้บนนะครับ
ถูกทั้งบนทั้งล่าง
ถูกทั้งบนทั้งล่างอันนี้
สามตัวด้วย
สามตัว
เลยซื้อห้าเจ็ด
ใช่ใช่ค่ะว่ามีเจ็ดก็เลยซื้อห้าเจ็ด
นะครับ
นี่เป็นผู้โชคดีนะครับมีโชคมีดวง
ไม่มีหน้า เรานะครับ
โอ้โห
ไม่รู้ตั้งแต่เจออาจารย์นอตตี้แบบดวงดีขึ้นเรื่อย
คนแรกเลยนะคะ หลังจากหวยออกเนาะ
ใครที่มีสติ๊กเกอร์อาจารย์นอตตี้ติดรถแล้วอาจารย์ไปเจอที่ไหนเนี่ยเตรียมรับสอง
เตรียมรับสอง
จ่ายตังค์ให้เลย
ผมจอดทุกวันคุณเห็นได้ครับ
อยู่ด้วยกันนะเนี่ยครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ถอยตูดรถมาเลยดิ
ถอยตูดรถมาเลยใช่ไหม
เกอร์ก็โชคดีแล้วอาจารย์ให้ไปสองร้อยนะคะพอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ได้โชคอีกจากปู่อีกนะคะ ปู่ให้อีกนะคะท่านผู้ชม
ไปเจอกันโดยบังเอิญใช่ไหมครับ
อาจารย์จะไปไหนนะนะ
ผมไปงานแต่งงานน้ำหนึ่งโคราชครับ
ผมไปเจอข้างทาง
ไปเจออยู่ข้างทาง
อาจารย์ว่าไงนะครับ มาตามนัด
มาตามนัดนะ
มาตามนัดมาตามนัดแล้ว
มาตามนัดนะ
มีคนบอกว่าเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกหนึ่งไปเจ็ดหนึ่งไม่ตรงเป้าเลยนะครับ ก็ไม่ตรงเป้านะครับ ไม่ได้ว่า
ไม่ตรงเป้าไม่ตรงไม่ไม่
ที่ดวงวาสนาครับปู่คัดคนนะครับ อย่าบ่นมากนะ ผมบอกไว้ก่อน
อาจารย์ไม่ได้ว่าตรงเป้าแต่คนที่เขาถูกเขาว่าตรงเป้าเขานะอาจารย์
ใช่ครับ บางคนมาบ่นเนี่ยถ้าไม่อยากบ่นอย่าอย่าตามครับ
อาจารย์จะให้เป็นแนวทาง
ครับปู่คัดคน
ฟังชัดๆก็คือซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด
เนี่ย
อ่าเป็นไงชัดไหมชัดไหม
ว่าไงนะพี่คะว่าไงนะ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด
เนี่ย
อ่าเป็นไงนี่
ความไม่ได้
นี่นี่
นะครับชอบเจ็ดไหนก็ได้
ใช่ครับ
อ่าคนที่จะถูกนะนะครับ
คนคนมีดวงนะคะท่านผู้ชมฟังดีๆนะคะที่เขาบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ให้มีเจ็ด
อ่าเนี่ย
ก็เขาถูก
ฟังอีนี่ เอฟ ซี ตัวยงนะครับเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ด้วยรถ
ตอนนี้ อืม
Fortuner ติดสติ๊กเกอร์ออนอตนะครับเนี่ย
ไปดูด้านหน้าได้เลยครับ
อ่าจอดอยู่หน้า
แล้วติดแล้ว
เดี๋ยวเราไปถ่าย นะครับ
ไม่ได้ถูกเยอะนะ
ไปเจอกันร้านก้อย
ซื้อนิดเดียวเอง
ร้านลาบร้าน
โอ้ร้านลาบนี่เหรออาจารย์
ไปเจอร้านลาบก็เลยเอ้า
ได้ลาบ
แจกเงินสองร้อยเลยมั้งวันนั้นก็เข้าเก้าหนึ่งหรือเปล่าเฮ้ยโมแมนโมแมนเขาว่าเข้าเข้าเข้าบ่บ่กำนันบุญทรง
งวดนั้นเข้าเลขรถเข้าเลขเข้าเลขรถอาจารย์
อ๋อ
เลขรถอาจารย์เจ็ดแปดเก้า
ครับอ่า
เจ็ดแปดเก้าถูกแปดเก้าเนาะ
อาจารย์บอกว่า
แล้วก็มา
อะไรรถรถนี่แหละ
ครับ
ครับ
โอ้นะครับนี่มาทำบุญสดๆเลยครับ
ตั้งแต่รู้จักอาจารย์
คนมีดวงนะครับ
ตลอด
ใช่ค่ะตั้งแต่ครั้งแรกมาเจออาจารย์เมื่อเดือนเดือนไหนเมื่อสองเดือนที่แล้วเนาะ
ครับ
น้องชายเราบอกว่าอันอาจารย์ที่เพิ่นไม่มีดวงเลย อาจารย์ก็เลยเปิด
เปิดโชคให้
เปิดโชคให้ว่าต่อไปจะมีดวง แล้ววันนั้นก็จุดธูป
ครับ
ก็ออกนอยพิเศษแล้วก็ไปออกนอย วี ไอ พี
ครับ
ออกก็ถูกไม่เยอะนะห้าสิบบาทร้อยหนึ่งแต่เราดีใจไงว่าเราถูก
เราเริ่มแล้วเนาะดวงเราเริ่มมาแล้วเนาะ
แสดงว่าแต่ก่อนไม่ไม่ไม่เคยถูกเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่เคยถูกเลยแค่ไม่ถูกเลยแต่ชอบเล่นแต่ไม่ถูก
ครับ
พอเราถูกแล้วก็ดีใจนะคะท่านผู้ชมนี่แหละเขาเรียกว่า
รายแรกเลยหลังจากที่รู้ว่าเลขอาจารย์น็อตเจ็ด
เจ็ดมา
มาเจ็ดมานะครับ
คนจริงเขารู้ว่าซื้อยังไงก็บอกอยู่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด
ผมยังตกใจเลยแกซื้อผลไม้ไว้รอเลยหรือเปล่า ไม่เหมือนแกจะรอมาเตรียมแก้บนเลยนะนี่
ก็ดีตั้งแต่อาจารย์
บนล่างอีกนะฮะ
เออบนล่างแล้วสามตัวด้วย
เขาอยู่ตลาดพอดีไง
เจอในร้านอาหารแล้วที่อาจารย์ว่าถ้าเอ่อเห็นสติกเกอร์
นี่ ห้อยไว้ตรงหอกด้วยนะครับหอกใหม่
อาหารก็เลยแวะกินข้าวก็เลยเจออาจารย์โดยแบบบังเอิญ
อาจารย์ก็ที่ไปโคราช
ใช่ไปเจอกันแล้ว
นิ้วเขาก็ดีครับมือนั้น
ผู้ใดติดสติกเกอร์อาจารย์เด้ออาจารย์เจอเอ่อได้สองร้อยบาทนะคะ
ก็อ่าไวๆนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบหกว่ะวันที่สิบแปดปฏิทินมาจะเริ่มแจกปฏิทินตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับ
โอ้ แจกปฏิทิน
ปฏิทินปีใหม่ประจำสำนักแจกฟรีนะครับผมแล้วก็ในปฏิทินมีเลขให้ด้วย
นะ
นะครับใครมาสำนักช่วงนี้ก็จะแจกปฏิทินเด้อมารับฟรีได้นะครับเนาะเอาไปติดบ้านมีรูปปูให้นำ
ครับเอ้านะครับในปฏิทินปฏิทินสิริมงคลจากตำหนักครูใหญ่ของอาจารย์นอตตี้นะครับ
เก้านะครับจะแจกนะครับ
มี
เป็นปฏิทินของขวัญปีใหม่
มีเลข
มีเลข
แต่ว่าถ้าอยากได้ก็มาสำนักเด้อ
ครับ
ให้ฟรีนะครับ
แจกฟรีที่สำนัก
มาสองวันก็ได้สองวันเลยเหรอครับอาจารย์
เอาวันเดียวก็พอนะครับ
พี่จะไปข้ามปีบ่ปีหกเจ็ดแล้วก็หกแปดเลยบ่
เอาไปแจกให้พี่อ๋อแจกกิ๊ก
โอ้โห
ทุกตัวอั้นเลยเอาห้าเจ็ดถือเสยทีโอ้ยดีนะครับสามสิบตอนซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ครับมีสี่ต่อไปเลยนะครับเนาะชอบตัวนี้เลยก็คือสี่สองนะตอนนี้นะครับนี่ครับ
งวดใหม่ใช่ไหมอาจารย์
ครับงวดใหม่ครับมีสี่เด้องวด
อ่าคนแรกนะครับ วี ไอ พี แล้วนี่ วี ไอ พี เลย วี ไอ พี เลยครับนี่
ครับถูกทั้งสามตัวครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ตอนแรกดวงไม่เปิด
ครั้งแรกดวงไม่เปิด
พออาจารย์เปิดโชคให้ถูกเลยนะครับ
ครั้งแรกในชีวิต
นี่อาจารย์นี่นี่นี่
เนี่ย
อ่าได้จี้ด้วย
นี่ความ
โอ้ครบทุกอย่างเลย
อะไรรุ่นแรกเลย
เอออาจารย์นี่เบี้ยแก้เลยเพิ่งห้อยคอเมื่อวานนี่เอง
ครับครับการของเรียบร้อยแล้ว
เบี้ยแก้เบี้ยแก้
อ่า
ถูกครั้งแรกในชีวิต
ถูกสามตัวครั้งแรก
ไหมพี่
ถูกสามตัวครั้งแรกหลังจากมาเปิดดวงกับอาจารย์ มีวัตถุมงคลเต็มตัวกำไรรุ่นนี้หมดแล้วนะ
เออครับ
อ่ารุ่นที่พี่เขาเนี่ยขาดต้องเอาเอ็นใช่ไหมตอนนี้หมดแล้วนะครับ รุ่นนี้ต้องเก็บ
คุณพี่ถูกสามตัวเป็นครั้งแรกเลยครับ
เคยถูกครั้งหนึ่งนานมากยี่สิบกว่าปี
ตอนเป็นสาว
โอ้โหยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบบาท แต่ตอนนี้ถูกห้าสิบบาท
โอ้โห
สามตัวตรง
เจ็ดห้าเจ็ด
โอ้โหสามตัว
อาจารย์บอก
ตรงครั้งแรก
แล้วก็ยังซื้อเจ็ดเจ็ดด้วยนะ ถ้าออกเจ็ดเจ็ดก็จะ
ก็ได้เยอะกว่านี้
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
เพราะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
เอ้ยเนี่ย เอฟ ซี ตัวยงเขารู้
ใช่ใช่
คุณพี่นี่สุดยอดเลยอ่ะ เป็นความเชื่อนะคะ แล้วก็พี่เขาก็ มั่นใจนะคะว่ามา
ทางแน่
แรงแรงจริง
สำนักกัน มันมีสำนักหนึ่งมันเล่นผม เดี๋ยวผมมา
ใส่เลขอาจารย์ขนาดไหน
มั่นใจเลขอาจารย์ มั่นมั่นใจค่ะ อาจารย์บอกว่ามีมีเจ็ดเราก็เลยก็เล่นตั้งแต่เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งก็เล่นเล่นทุกตัว
ทุกงวดไหมที่ติดตามอาจารย์มากี่งวดแล้วครับ
ก็รู้จักอาจารย์งวดแรกที่งวดหลุดอะค่ะ
งวดศูนย์
ใช่งวดที่อาจารย์มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่เข้าอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้สนใจตรงนั้นเพราะว่าเรามาเราก็เริ่มถูกฮานอยแล้ว
ครับ
ถูกฮานอย จากจากไม่เคยถูกอะแต่ฮานอยเหมือนถูกเกือบทุกวัน
อืม
ก็ตาม
ก็ก็หลุด
ได้
หลุดก็ตาม พอพองวดถัดมาก็ตาม แล้วก็มาหามาหาอาจารย์เรื่อยๆ
เรื่อยๆ
มาทีไรก็เจอเจออาจารย์ทุกทีเนาะอาจารย์เนาะแบบเหมือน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 ดวงจะสมพงษ์เลย
ครับ แสดงว่าเชื่อมั่นเชื่อมั่นในอ่าเลขอาจารย์มากเนาะ
ใช่ใช่
ทุกงวดงวดนี้ได้ยังครับได้เลขยัง
ก็ได้เมื่อกี้
อ่ะยินดีด้วยครับ
สี่ไง
เป็นครั้งแรกที่ถูก
ถูกสามตัว
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช่ค่ะ
ย้ำอีกที
ครั้งแรกค่ะ
โอ้ครั้งแรกในชีวิตครับ
ค่ะ แล้วก็
นี่สองใบ
แล้วก็เหมือนตั้งแต่ตั้งแต่เจออาจารย์วันนั้นรถจอดคู่กันเลยอะรถอาจารย์ก็ออกก็ออกเจ็ดแปดเก้าเราก็แปดห้า
อ๋อเนี่ย
สี่แปดห้าก็ออกฮานอยหลังจากเจออาจารย์มา ตั้งแต่ตั้งแต่เอาติ๊กเกอร์อาจารย์เนี่ยแบบเหมือนมัน
ติดไปแล้วมีโชคเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ
อ่าครับขอบคุณมากครับคุณพี่คุณพี่ครับ
ค่ะ
ขอให้โชคดี
โชคดีมันหมานด้วยครับ
ตลอดไปนะครับ
วันนี้
งวดหน้าจะ
ก็ได้โชคเนาะกลับมา
โอ้ ยงวดหน้าของรางวัลที่หนึ่งเอาขอให้ถูกด้วยครับเด้อ
ขอให้โชคดีด้วย
เฮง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 
โอเค
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ